อ๋อ
ทุกคนคะ ยินดีที่ได้รู้จัก
Image Character อย่างเป็นทางการของ G-Quest รามี่และเบอร์ลินค่ะ
รามี่แรปเปอรินค่ะ ผีเสื้อผู้โบยบินไปดังใจฝัน โจโนะอามุ
แสงจันทร์ก็คือเวทมนต์ของฉัน ยูมิสกิลูน่า
พวกเราสองสาว
พวกเราสองสาวรามี่และเบอร์ลิน
รามี่แรปเปอริน
จะเติมไฟให้
จะเติมไฟให้ G-Quest เองค่ะ
G-Quest เองค่ะ
นายยังคงไม่ลืมหรอกใช่ไหม ว่าฉันเองก็เป็น Peacemaker พลังของฉันน่ะเหนือกว่านายอยู่แล้ว ไร เจ้าหญิงผีดูดเลือดแห่งหมอกยามค่ำคืนไนท์โรส
สวัสดีครับพบกับผม Pmc Fighter นะผม วันนี้เราก็อยู่กับแคลนแกรนบูนะผม ในส่วนของสาย เจ้าหญิงผีดูดเลือดแห่งหมอกยามค่ำคืนไนท์โรสนั่นเองก็ซิมนะผมตั้งแต่ภาค G แล้วกับโจโนะอามูนะผม หรือที่คนรู้จักกันในนามของเอสและคนที่ทำให้ชีวิตชีออนเนี่ย บัดซบนะผม เอ๊ะหรือว่าจะเรียกเจ้าสาวดีซึเดเระมาก ก็นะผมไม่มีอะไรมากออกการมาของแกรนบูชุดนี้ทำให้แกรนบูน่าเล่นมากขึ้นนะผม และสามารถเล่นง่ายกว่าเดิมด้วย เป็นแกรนบูที่มี wave การโจมตีในช่วง Battle Phase มีพลัง มีการฟาร์มจากมือ ฟาร์มจาก drop zone อะไรเยอะแยะไปหมดนะผม ก็ deck profile จะเป็นยังไง เพื่อนๆ เข้าไปรับชมด้านในของคลิป deck profile ได้เลย มาเริ่มกันที่เกรดสามใบใหม่นะผมกับ วี บี อาร์ ชุดใหม่จาก วี บี ที ศูนย์ เก้า กับนี่เลยฮะ เจ้าหญิงผีดูดเลือดแห่งหมอกยามค่ำคืนไนท์โรสนะครับผม อ่า ผมโชคดีเปิดได้ฟอยล์หลังกล่องมาใบหนึ่ง ก็เป็น วี อาร์ ชุดใหม่นะผมที่ทำให้แกรนบูเนี่ยน่าเล่นมากขึ้นนะผม ไม่ว่าจะเป็นในด้านของ mechanic การเล่น หรือว่าเป็น art ตัวละครที่สวยบาดตาบาดใจนะผม ก็ชอบมากเลยครับผม ไม่ต้องไปเล่นอีปลาหมึกในแจ็คสเปโร่หรือว่าเล่นอีหมอผีถมหลุมตัวเองแล้ว ก็มาดู skill กันเลยดีกว่า อ่า อันนึงนะ โอเค สวยๆเลย อ่า auto vanguard เมื่อ rear guard ของคุณโจมตีหรือ boost unit นั้นพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน จนจบการต่อสู้ retire unit นั้นเมื่อจบการต่อสู้นั้น ก็เป็นความสามารถที่บังคับใช้นะครับผม ไม่สามารถเลือกไม่ทำได้ เพราะเทคมันเกิด auto ทันทีเลยเมื่อโจมตี แล้วก็ skill ที่สองนะ auto vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี counter blast หนึ่ง เลือกแถวแนวตั้งหนึ่งแถว call การ์ดไม่เกินสองใบจาก drop zone ของคุณ ลงช่อง rear guard ของคุณในแถวแนวตั้งนั้น หาก vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า unit นี้พลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น จนจบการต่อสู้นะครับผม ก็เรียกได้ว่าเนี่ย ต่อให้โดนลบพลังจากชิรายุกิไปก็กลับมาตี หมื่นสองพัน แล้วนะครับผม แล้วก็ได้ช่อง rear guard ได้ rear guard มามาทำการต่อสู้เพิ่มอีกหนึ่ง wave นะครับผม หรืออาจจะมากกว่านั้นนั่นเอง ก็ใส่ไปสี่ใบเลยกับไนโรสของเรานะครับผม เกรดสามใบที่สองผมก็ขาดไม่ได้เลย ถ้าเล่นแกนบูก็ต้องมีตัวนี้ครับผม มังกรไร้ชีพ Skull Dragon นะครับผม ก็ติดไว้สองใบ อ่า มีความสามารถสุดแข็งแกร่งนะครับผม แข็งแกร่งตาม drop zone ที่เรามีนั่นแหละ มีสาม skill นะครับผม อ่า skill แรกก่อน Continue จากมือนะผม การ์ดใบนี้ไม่สามารถ normal call ได้นะครับผม การ normal call คืออะไร การ normal call คือการที่เราเอาการ์ดจากมือเนี่ย วางลงช่อง rear guard หรือช่อง guardian โดยโดยแบบธรรมดาแหละ ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็อย่าลืมนะผมว่าการที่เราเอาการ์ดไปป้องกันจากมือเนี่ย ก็นับเป็นการ call ผมเขาเรียกว่าการ call guardian ไม่สามารถ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ call ไปการ์ดจากช่อง guardian ได้เฉยๆในกรณีที่เจอการ์ดจากมือขอสองใบ ก็เล่นกันระวังนะครับผม และ skill ที่สองผม auto vanguard rear guard ใน turn ของคุณ unit นี้พลังเพิ่มขึ้น สองพัน ตามจำนวนการ์ดใน drop zone ของคุณ ยิ่ง drop zone มีมากก็ยิ่งพลังเพิ่มมากขึ้นนะครับผม ก็อย่างที่ผมเล่นในคลิปกับพี่บอลเลย drop zone ยี่สิบห้า ยี่สิบหกใบ ตีออก ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น ได้นะผม ตีเป็นน้องๆวันเคริออนเลย แล้วก็ auto rear guard เมื่อจบการสู้ที่ unit นี้โจมตี retire unit นี้นะครับผม ก็มันจะไม่ยืนค้างบอร์ดนะผม ในกรณีที่มัน retire ไปแล้ว ไม่ใช่สิ ในกรณีที่มันโจมตีไปแล้ว มันจะไม่ยืนค้างบอร์ดนะครับผม ไม่งั้นก็โกงเกินไป หลักๆก็เอามาหนีคดีแหละ ตีเสร็จแล้วก็ชิ่งหลบลง drop zone ไป กันโดนอ่านารุคามิบาย หรือว่าโดนลิงโจ๊กเกอร์บายความนั่นเอง เกรดสามใบที่สามผมก็ใส่ไว้หนึ่งใบกับ Violent Flanker นะครับผม อ่า Frankenstein ของเรานั่นเอง ก็มีสอง skill หรือเปล่าวะมาหนึ่งนะ ก็มีหนึ่ง skill ผม กับ skill ที่แข็งแกร่งก็คือ Active Vanguard Rear Guard Once per turn ค่า cost คือ Soul Blast หนึ่งการ์ดเกรดสามทิ้งการ์ดจากมือกี่ใบก็ได้นะครับผม unit นี้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน จนจบ turn แล้วก็ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี คู่แข่งจะไม่สามารถ call การ์ดที่ความสามารถพิทักษ์หรือเกรดเดียวกันกับการ์ดที่เราทิ้งจากมือด้วยความสามารถนี้ได้นะครับผม ก็ความสามารถนี้แทบจะบังคับโดนหนึ่ง damage นะผม ถ้าหากเขาไม่มีการ intercept แรงๆจากช่อง rear guard หรือว่าการ call เขาเรียกอะไรนะ การลาก damage zone มามากันเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับผม ก็น้อยแค่ที่จะทำได้นะครับผม หลักๆเนี่ยก็ทิ้งอ่าศูนย์หนึ่งสองครับผม ห้ามการ์ดเกรดหนึ่งเกรดศูนย์แล้วก็เกรดสองและไม่จำเป็นต้องทิ้งอ่า gift marker นะครับผมอ่าไม่จำเป็นต้องทิ้ง protect เลยเพราะว่า skill มันห้ามพิทักษ์อยู่แล้ว ก็ตามนั้นครับผมใส่ไว้หนึ่งใบพอเปลืองที่ เพราะยังไง deck นี้เราก็สามารถหามันลงสนามได้อยู่แล้ว จากการถมหลุมตัวเองและให้ไนโรสชุบขึ้นมา เกรดสามใบสุดท้ายผมกับเกรดสามใบที่สี่กับนี่เลยฮะ ชื่ออะไรวะ น้องใหม่นะผม Forboard Ghost Ship นะครับผม ก็เรือผีของเรานั่นเองนะฮะอย่างกับ Flying Dutchman ก็มี skill active จาก drop zone นะผม ค่า cost คือทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard และถ้า drop zone มีการ์ดสิบใบหรือมากกว่า unit นี้พลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น จนจบ turn นะครับผม ก็เรียกได้ว่าต้นเกมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้ skill เปิดห้าหาเกรดสามแล้วทิ้งมือเนี่ย เอาใบนี้ขึ้นมือทิ้งแล้วก็ทิ้งอีกหนึ่งใบ ลากลงมาตีตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ พลังหมื่นสอง ก็เกรียนดีผมชอบ ก็ทั้งหมดเกรดสามก็จะใส่ไว้ที่เท่านี้ครับผม ต่อไปไปที่เกรดสองกันเลย เกรดสองใบแรกผมกับนี่เลยฮะ ของใหม่จาก บี บี ศูนย์เก้า กับ เอ่อแป๊บนึงนะกล้องโฟกัสหน่อย อ่า นักดาบโจรสลัดโคลัมบานะครับผม ก็ใส่ไว้สี่ใบเลย มีความสามารถที่เก่งมากๆแล้วครับผม ก็มาดูกันเลยกับความสามารถ auto vanguard rear guard เมื่อลงสนามนะผม ไม่ว่าจะลงจากมือหรือ drop zone หรือที่ไหนก็แล้วแต่ก็สามารถทำได้นะครับผม ค่า cost คือ counter blast หนึ่งค้นหาการ์ดจากกองการ์ดของคุณไม่เกินหนึ่งใบ ส่งการ์ดนั้นลง drop zone สลับกองการ์ด และจากนั้น call การ์ดหนึ่งใบจาก drop zone ของคุณลงช่อง rear guard ความสามารถนี้สามารถใช้งานจาก unit ที่ชื่อเดียวกันได้แค่ turn ละหนึ่งใบนะครับผม ก็ card name per turn นะครับผมชื่อละครั้ง มันดีมากเลยครับผม เพราะว่าเราสามารถหาอะไรก็ได้ที่เราอยากเล่นเนี่ย จากกองการ์ดลง drop zone ได้เลย ไม่จำเป็นต้องพึ่งดวงในการถม drop จาก skill ตัวอื่น เกรดสองใบที่สองผมกลับนี่เลยฮะกรีเชดนะครับผมก็มาจากชุดอะไรวะ ดูสิ วี อี บี ศูนย์แปด นะครับผมมากับชุดของอ่าอีหมอผีนะไม่รู้ชื่ออะไร เดี๋ยวขึ้น insert ไปให้ ก็ความสามารถค่อนข้างดีนะผมกับอ่าอย่างแรกเลยกับ Continue Vanguard Rear Guard ใน turn ของคุณ ถ้ามีการ์ดใน drop zone สิบใบหรือมากกว่า พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน นะครับผมก็ตีออก หมื่นสี่พัน นะผมก็ดีแหละ ตีข้ามหัวฟอสต้องพันหนึ่งแล้วก็ auto rear guard เมื่อลงสนาม ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ ส่งการ์ดสองใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณลง drop zone นำการ์ดหนึ่งใบจาก drop zone อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ชื่อกรีเชดขึ้นมือนะครับผม ก็เรียกได้ว่าสามารถถมหลุมตัวเองได้นะครับผม แล้วก็หาอะไรก็ได้เนี่ยขึ้นมาเล่นนะครับผม อ่า สมมติว่าในกรณีเลวร้ายสุดเนี่ย ในรถเราอยู่ในหลุมใช่ไหมและมือเราไม่มีเกรดสาม call กรีเชดลงไป ทิ้งการ์ดอะไรก็ได้จากมือหนึ่งใบ ถมหลุมจากกองการ์ดสองใบ แล้วก็หยิบในรถใน drop zone เนี่ยกลับมา ride กลับมาเล่น เออ นั่นแหละ ก็ค่อนข้างที่จะดีครับผมกับกรีเชดก็ใส่ไปสี่ใบเลย เกรดสองใบที่สามผมกับคนนี้เลยฮะ กัปตันไนมิสนะครับผม ก็ใส่ไปสองใบพอ อ่า มาดูที่ skill กันเลย skill ก็มี skill เดียวคือ auto rear guard เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่ง call การ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจาก drop zone ของคุณลงช่อง rear guard ถ้า drop zone มีสิบใบหรือมากกว่า คุณสามารถ call อะไรก็ได้ครับผมโดยไม่สนเกรดนั่นเอง เรียกได้ว่าค่อนข้างดีเลยแหละ call แบบไม่สนเกรด call ใครนะเหรอ call สเกลดากอนมาไล่หวดยังไงล่ะ เกรดสองใบสุดท้ายผมกับเกรดสองใบที่สี่กับนี่แหละฮะ ชึบกล้องโฟกัสหน่อย อ่า Stormlight Ghost Ship นะผม ก็เรือผีลำที่สองที่เราจะใส่ไปนะผม ก็ skill มันดีนะ อ่า มาดู skill กันเลย ก็มีอย่างเดียวมีสองอย่าง Continue จากมือ การนี้ไม่สามารถถูก normal call นะผม call ลงช่อง guardian ไม่ได้นะ เทคขาวเขาก็บอกอยู่ แล้วก็ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี unit นี้พลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน จนจบการต่อสู้นั้น เมื่อจบการต่อสู้นั้น จั่วการ์ดหนึ่งใบและ retire unit นี้นะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นเรือผีที่ผุดมาจากน้ำแล้วก็เมื่อโจมตีเสร็จก็จะจมลงมาในทะเลต่อไปนะฮะ ก็ถ้ามารวมกับ combo ของไนโรสเนี่ยมันจะตีอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน ไม่รวม boost นะครับผม ตีเกือบ สามหมื่น แรงพอๆกับเจ้าเอวอลโกเดเดของลิงโจ๊กเกอร์เลย ก็ใส่ไว้เท่านี้ผมกับเกรดสองต่อไปไปที่เกรดหนึ่งกันเลย เกรดหนึ่งใบแรกผมก็ใส่ไว้หนึ่งใบก่อนแล้วจากน้อยไปหามากมั่ง อ่าก็เป็นแบนชีน้ำวนนะครับผมก็ใส่ไว้ใบเดียวพอ มีความสามารถ auto rear guard เมื่อลงสนามจาก drop zone soul blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ และจากนั้นพลังเพิ่มขึ้น สี่พัน จนจบ turn ใส่ไว้หนึ่งใบให้ผมเป็นท่าฟาร์มนั่นเอง และอย่าลืมนะแกนบู soul ไม่จำเป็นต้องใช้ เพราะฉะนั้นเอาการ์ดจาก soul ที่ว่ามีพวกเกรดหนึ่งเกรดสองตอน ride ช่วงแรกเนี่ย ลง drop zone แล้วทำการ combo เล่นดีกว่า เกรดหนึ่งใบที่สองครับผมกับนี่เลย พี่น้อยพี่น้องทอมมี่นะครับผมก็เป็นเปิดห้า สามของแกรนบู ก็มีสอง skill แล้วผม อ่า continue vanguard rear guard ใน turn คุณ ถ้าใน drop zone มีห้าใบหรือมากกว่า พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน นะครับผม ก็ตีออก หมื่นสามพัน ธรรมดานั่นแหละ แต่มันจะไม่ แต่มันจะไม่ใช่ หมื่นสามพัน สิ ถ้า vanguard เรายืนในโรส มันจะเป็น หมื่นแปดพัน ก็เรียกได้ว่าตีข้ามหัวแคลนฟอร์ได้ก็โอเคแล้ว แล้วก็ auto rear guard vanguard นะผมเมื่อลงสนามจากมือ ดู top deck ห้าใบ จากนั้นนำเกรดสามจากนั้นขึ้นมือหนึ่งใบ ถ้านำขึ้นมือสลับกองการ์ดแล้วก็ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบนะครับ ก็ตามนั้นนะครับผม ความสามารถทั่วไปของเปิดห้าหาสาม เกรดหนึ่งใบที่สามผมกับคนนี้เลยฮะใส่ไปสามใบกับ ต้นหนโครงกระดูกนะครับผมใส่ไปสามใบเลย ก็เป็นตัวฟาร์มนะผมที่ดีมากๆเลย แต่ก็พยายามใช้กันระมัดระวังนะผม มี skill active rear guard นะครับผม ค่า cost คือ rest rear guard ของคุณสองใบ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวมันนะผม หรือว่าจะ rest ตัวมันก็ได้ ส่งการ์ดห้าใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณลง drop zone ก็แค่นั้นแหละฮะ ส่งห้าใบลง drop zone ถมหลุมทำให้เราสามารถเล่นได้ไวขึ้นนั่นเอง แต่ก็ระวังนะผม เพราะว่าจากที่ผมไปเล่นมา ถม trigger ไป สามถึงสี่ ใบ แย่นะครับผม ก็เอาอะไรมากไม่ได้ผมกับ Vanguard มันก็การ์ดเกมพึ่งดวงแล้วนะ เกรดหนึ่งใบที่สี่ผมกับนี่เลย ชืบกองโฟกัสนะโอเค หมออาคมแห่งผงกระดูกเนโกโบนะครับผม ก็ใส่ไว้สี่ใบเลย skill มันดีมากเลยนะ เพราะว่าไม่ต้องเสียค่าคอร์สในการชุบ rear guard เพราะว่ามี skill active จาก drop zone ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบนำการ์ดนี้กลับไปใต้กองการ์ดของคุณ call การ์ดเกรดหนึ่งจาก drop zone หนึ่งใบลงช่อง rear guard นะครับผม ถ้า drop มีสิบใบหรือมากกว่า call อะไรก็ได้โดยไม่สนเกรดนั่นเอง คุณคุ้น skill ไหม skill ก็เหมือนกับตันไนมิดแหละครับ แค่ว่า มันอยู่ใน drop zone แล้วเป็นเกรดหนึ่ง แล้วค่า cost คือไม่ต้องจ่าย counter blast แค่ทิ้งมือ call เก็บตัวเองแค่นั้นเลย และเกรดหนึ่งใบสุดท้ายผมก็ตัวคืน cost เพียงหนึ่งเดียวของแกรนบูผมที่ว่ามันเล่นง่ายที่สุด และไม่เปลืองพื้นที่ในการเล่นกับ Dancing Cutlass นะครับผม อ่า ดาบขวานซิ่ง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะเรียกกัน ก็มี skill นะครับผมกับ Active rear guard นะครับผม ไม่ใช่สิ Active จาก drop zone ค่า cost คือ bind Dancing Cutlass ใบอื่นจาก drop zone ของคุณหนึ่งใบ ส่งการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดคุณลง drop zone call การ์ดที่ใบนี้ลงช่อง rear guard จากนั้น counter charge หนึ่งนะครับผม ง่ายๆเลย ขอแค่มีตัวเองอยู่ใน drop zone คู่หนึ่งนะครับผม จากนั้นก็บายหนึ่งตัว แล้วก็ call ตัวเองครับผม ง่ายๆเลย ก็ประมาณนี้ผมกับเกรดหนึ่งต่อไปที่ Trigger Set กันเลย Trigger Set นะครับ ก็ใส่ Heal Trigger ผมเป็นเจ้าผีน้อย ผีน้อยอะไร ผีน้อยริกนะครับผม เพราะว่าไม่มีอะไรหรอก ผมเอาตามอิงอนิเมะแหละ เพราะในอนิเมะโจโนะอามุก็ใส่ Heal Trigger เป็นผีน้อย ไม่ใช่แบนชีนั่นเอง แล้วก็ขาดไม่ได้ผมกับ critical จำนวนมากนะผมใส่ไปถึงกัน สิบสอง cri เลยครับผม ก็เรื่องปกติของ clan แกรนบูหรือ clan Protect ที่ว่ามีการ์ดที่ความสามารถพิทักษ์อย่าง Protect อยู่ในมือนะผม ไม่จำเป็นต้องใส่ draw พี จี เข้ามานั่นเองอ่ะใส่ไปแล้ว สิบสอง cri หรือถ้าคิดว่า heal trigger มันจำเป็นก็ใส่ไป สิบหก cri ก็ได้นะผมไม่ว่ากัน แล้วก็ตัวเริ่มขาดไม่ได้ผมกับนี่เลย ผู้ตายที่ไม่ยอมตายกรูนัสนะครับผม ก็ติดธีมนะผม โจโนะอามุก็ใช้ตัวเริ่มตัวนี้อ่ะผมซิมแค่ไหนลองดูอ่า skill ก็เหมือนตัวเริ่มทั่วไปผมเมื่อถูก ride ทับจั่วหนึ่งถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าได้รับหนึ่ง Quick Shield นั่นเอง ก็ตามนั้นนะครับผมแกรนบูมี Protect Marker อยู่แล้ว ที่ว่าสามารถได้จากการ ride ทุก turn ไม่จำเป็นต้องมี draw พี จี นะผม หรือใครจะ play safe ก็ draw พี จี สักสองใบหรือ Critical สิบใบก็ได้นะครับผม โอเค ต่อไปไปที่ Combo Test กันเลย เข้าสู่ช่วงของ Combo Test กันนะครับ ก็ขออนุญาตเซตมือขึ้นมาเล่นนะผมเพื่อการ Combo Test ที่แบบมันเข้าใจง่าย แล้วก็กระชับมิตรต่อเวลานะผมเพราะว่าตอนนี้ใกล้เวลาเข้างานแล้ว ก็นะครับผมมาเริ่มกันเลย ผมจะเริ่มในบทบาทของ Player สองแล้วกันนะ Stand and Draw ครับผม คู่แข่ง ride อะไรเสร็จ อ่า ride ครับผม ผีน้อยทอมมี่ จั่วการ์ดหนึ่ง หนึ่ง Quick Shield ครับผม จากนั้น skill ของทอมมี่เปิดห้าเอาเกรดสามหนึ่งใบ ไม่มีครับผมก็สลับกองเล่นช่างมัน จากนั้น call ครับผม เป็นในส่วนของเจ้าต้นหนเรือโครงกระดูก อ่า ใครอีกดี อ่า เป็น critical ก็ได้ผม rest ครับผมสองใบหนึ่งสองสามสี่ห้า เสียดายมากเลย critical สองสองใบ ทิ้งไปฮะ ชึบขยับเข้ามาหน่อยหลุดเฟรม ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ตีปกติฮะอ่าแปดพัน ไม่ใช่แปดพันดิมันจะเป็นหมื่นสามผมเพราะว่าหลุมมีห้าใบได้เช็ค ไม่มี trigger คู่แข่งตีมารับ damage เล่นนะอ่ารับสอง damage นะ หนึ่งสอง ก็ประมาณนั้นครับผม เพราะว่าเราต้องการ damage ในการเล่น ชึบโทษทีโทษที Stand and draw ไรครับผม นักดาบโจรสลัดโคลัมบาด counter blast หนึ่งอะหาการ์ดหนึ่งใบจาก drop อ่าจาก deck ลง drop zone ผมจะเลือกตัวนี้ครับผม ต้นเกมเนี่ย ใช้ได้แน่นอน ทิ้งไปฮะ จากนั้น call การ์ดจาก drop zone ก็ได้หนึ่งใบ อ่า ผมจะ call เป็นในส่วนของ Stormlight Ghost Ship นะครับผม จากนั้น skill ของโครงกระดูกต่อ rest ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ถ้าทิ้งกองได้อย่างนี้ก็โอเคนะผม มีแต่ตัวเล่นไม่มี trigger ก็ดี จากนั้นครับผมเราจะ call เป็นในส่วนของเจ้ากัปตันในมิดละกัน counter blast หนึ่งอะอ่ะ ขอโทษดี ต้องเอาออกก่อน บังหน้าอามุ call การ์ดหนึ่งใบจาก drop zone ผมที่เป็นเกรดหนึ่งอ่า นับ drop zone นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใบผม call อะไรก็ได้โดยไม่สนเกรด อ่า ผมจะ call เป็น Stormlight Ghost Ship ผมสลับตำแหน่งกันเลย vanguard โจมตีฮะเก้าพันได้เช็ค ไม่มี trigger ผมไม่เป็นไร Stormlight Ghost Ship ตีฮะ เก้าพันบวกหมื่นห้าครับผม อ่า นี่นี่ บวกหมื่นห้า สองหมื่นสี่ครับผม vanguard ตีเสร็จตัวระเบิด จั่วหนึ่ง ตีครับผม สองหมื่นสี่ตีเสร็จตัวระเบิด จั่วหนึ่ง โอเค ทีนี้ผู้แข่งตีมาผมมาดูเช็คของในมือกัน ก็มีสกอร์ดากอนนะผม ไม่ไม่อยากใช้เลยอ่ะ ก็ call ไม่ได้ครับผม เพราะว่ามันติดเทคในส่วนของ continue ห้าม normal call ก็สวยไปครับผมถ้าขึ้นมือ อ่า รับจักสาม damage เล่นนะผม ไปกันเร็วๆเลย หนึ่ง สอง อ่า heal เหรอ อ่า heal สักหนึ่งแล้วกัน จากนั้นก็สามนะผม ไม่มี trigger อ่ะ เริ่ม battle phase ต่อ ไม่ใช่เทิร์นเริ่ม turn ของเรา stand and draw ได้ครับผม เจ้าหญิงผีดูดเลือดแห่งหมอกยามค่ำคืนไนโรส ได้รับหนึ่ง protect ทูนะผม ไม่ใช่ protect ทู protect วันนั่นเองฮะ นี่แหละอีอีปลาหมึกที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปไม่ได้อยากเล่นน้ำมันเลย ก็นะครับผม มาดูสนามกับมือกัน ไม่ค่อยมีอะไรน่าเล่นนะ อ่ะ call เป็นโคลัมบาดนะครับผม skill โคลัมบาด counter blast หนึ่งนะ หาหนึ่งใบจากกองการ์ด ผมเลือกเป็นสเกลดากอนนะครับผม call หนึ่งใบ call สเกลดากอนนะ ก็สกาดากอนตอนนี้พลังจะมีอยู่ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองผม มีหลุมสิบสองใบพลังเพิ่มขึ้นสองหมื่นสี่ จากนั้นนะผมยังไม่สะใจเราฮะ อ่ะข้อ เข้าใครดีกริเชดนะผมกริเชด skill อะทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งสเกลดากอนนะ ส่งสองใบบนสุดจากกองการ์ดลง drop zone หนึ่งสองโอ้โห trigger อีกแล้ว แย่ว่ะ แล้วก็เลือกหนึ่งใบจาก drop zone นำขึ้นมือนะ ผมเลือกเป็นไนโรสนะผม ไว้ทำการ ride และเล่นต่อ turn หน้า โอเค Battle Phase นะผม อันหนึ่งนะ ก่อน Battle Phase สลับที่กันก่อน อ่ะ skill นี้ด้วย skill นี้ด้วย rest นะโมห้าไปหนึ่งสองสาม สี่และห้านะผม ก็ตามนั้นนะฮะ ไม่ค่อยมีอะไรน่าเล่นเท่าไหร่ โอเค เริ่ม Battle Phase กันเลย ตัวนี้ Take Continue ฮะหลุมสิบใบหรือมากกว่าบวกห้าพันสเกลดากอนนะผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะผม หลุมยี่สิบพลังเพิ่มขึ้น สี่หมื่น โอเคฮะ เอา Greedy Shade ตีครับผม skill ของไนโรสทำงาน พลังเพิ่มขึ้นห้าพันนะผม ปัดเป็นหมื่นหนึ่งเลย เป็นหมื่นเก้าตีเสร็จตัวระเบิด สกอลดากอนตีครับผม เพิ่มขึ้นอีกห้าพันนะ จะบวกไปเป็นสี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าบวกพลังอีกหมื่นสองเป็น ห้าหมื่นเจ็ดพันนะผม ตีเสร็จยังไงก็ตายอยู่แล้วจะ skill ของตัวเองหรือว่าไนโรสนั่นเอง ไนโรสโจมตีครับผม อ่ะแบนชี boost นะ แบนชีจะ boost เป็นหมื่นหนึ่ง skill ของไนโรสนะผม counter blast หนึ่ง call หนึ่งคอลัมน์ลง drop zone จาก drop zone ลงช่อง rear guard นะผม อ่าผมจะ call เป็นสเกลดากอน แล้วก็ กัปตันไนมิดนะครับผม ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าบวกพลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่น skill ไนมิดนะผม counter blast หนึ่งอะตรงสนามจาก drop zone หรือที่ไหนก็ได้แล้วแต่ call การ์ดหนึ่งใบจาก drop zone นะผม ที่ เป็นเกรดหนึ่งหรือสูงอ่าอะไรก็ได้แหละไม่สนเกรดเพราะว่า drop zone มันเกินสิบสเกลดากอนอีกตัวหนึ่งอะก็ตามนั้นเลย ไปกันแบบไวๆ twin drive first check ฮะไม่มี second check ฮะ critical ครับผม ก็โยนให้กับสเกลดากอนไหมฮะอ่าผมโยนให้ฝั่งซ้าย กดดันนะผมสเกลดากอนตีมันแรงมาก ถ้าไม่มี perfect guard ก็เตรียมตัวไปเกิดนั่นแหละ โอเค drop zone นับอีกทีนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หลุมยี่สิบใบเท่าเดิมอะ อ่ะ ตัวนี้ตีก่อนนะ ยี่สิบใบ สี่หมื่น สี่หมื่นห้า ห้าหมื่นเจ็ดนะผม ไม่ใช่ห้าหมื่นเจ็ดสิ เออ ห้าหมื่นเจ็ดอะถูกแล้ว ตีเสร็จตัวระเบิดนะ ทีนี้หลุมยี่สิบเอ็ดใบครับผม มันจะเป็นสี่หมื่นกับสองพัน อ่ะ อันนี้ก็ปัดไปห้าหมื่นเลย เพราะบูลงผล trigger นั่นเอง ห้าหมื่นกับสองพันนะผม จากนั้นโจมตีอะ skill ไนโรสผมบวกอีกห้าพัน จะเป็นห้าหมื่นและเจ็ดพันนะครับผม ก็ตีอยู่ที่ power หกหมื่นกับเก้าพันนะฮะ สอง critical และตีเสร็จตัวระเบิด อ่า แบนชีต้องระเบิดตามด้วยเพราะว่ามัน boost เสร็จแล้ว ก็ step การเล่นของแกรนบูก็จะมีประมาณนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Deck Profile ของเราในวันนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับผม มันทำให้เราน่าเล่นมากเลย ไม่ได้น่าเล่นเพราะว่า mechanic การเล่นอย่างเดียวผม น่าเล่นเพราะ waifu ผมด้วย น่ารักมาก ก็นะครับผม ไม่มีอะไรจะพูดอะคือมันดีอะ ชอบมาก เออแค่ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะผม ก็ลองไปหาซื้อหาเล่นกันได้นะผมกับแกรนบูสายไนโรสนั่นเอง ก็แล้วผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์และ Subscribe ให้กับ Pmc Fighter นะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ และ combo ดีแบบนี้ต่อไป ก็หลังจากคลิปนี้จบนะครับผม เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมในส่วนของ Deck Profile เพลมูนสายแฮร์รี่นะครับผม ก็หน้าผมสองคนนี้ต้องคู่กันนะผมกับโจโรอามูและยูมิสกิลูน่านะผมสำหรับวันนี้ Pmc Fighter ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ